กรรมแห่งความอิจฉาริษยา ในสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปะ ภิกษุรูปหนึ่งอาศัยเศรษฐีผู้หนึ่งอยู่ในวัดประจำหมู่บ้าน เป็นผู้เรียบร้อย มีศีล หมั่นบำเพ็ญวิปัสสนา ครั้งนั้นพระอรหันต์องค์หนึ่งได้มาถึงบ้านของเศรษฐี เศรษฐีเลื่อมใสในอิริยาบถของพระเถระ จึงรับบาตรนิมนต์เข้าสู่เรือนให้ฉันภัตตาหาร ฟังธรรมแล้วนิมนต์ให้อยู่ในวัด พระเถระจึงไปที่วัดนมัสการพระเจ้าอาวาส ท่านเจ้าอาวาสถามว่าได้อาหารหรือยัง ตอบว่าได้แล้วที่เรือนของเศรษฐีใกล้วัด แล้วถามถึงที่พักของตน จัดแจงปัดกวาดและเก็บบาตรจีวร พอตกเย็นเศรษฐีก็มาหา ฟังธรรมถึงค่ำ ก่อนกลับได้นิมนต์ภิกษุทั้งสองให้รับบาตรในวันรุ่งขึ้น ฝ่ายพระเจ้าอาวาสคิดว่าถ้าพระเถระนี้ยังอยู่ ที่ไหนเศรษฐีจะนับถือเรา เกิดความไม่พอใจในพระเถระ พระเถระทราบความคิด ของพระเจ้าอาวาส จึงคิดว่า พระเถระนี้ไม่ทราบว่าเราพ้นจากกิเลสเครื่องร้อยรัดทั้งปวงแล้ว รุ่งขึ้น ท่านเจ้าอาวาสก็ตีระฆังด้วยหลังเล็บเคาะประตูด้วยเล็บแล้วไปสู่เรือนของเศรษฐี เศรษฐีรับบาตรนิมนต์ให้นั่งบนอาสนะแล้วถามถึงพระอาคันตุกะ ท่านเจ้าอาวาสตอบว่าฉันไม่ทราบความประพฤติของผู้ใกล้ชิดสนิทสนมของคุณ ฉันตีระฆังเคาะประตูก็ไม่อาจปลุกให้ตื่นได้ เมื่อวานฉันโภชนะอันประณีตในเรือนของคุณแล้ว คงอิ่มอยู่จนวันนี้ บัดนี้ก็ยังนอนหลับอยู่ เมื่อคุณจะเลื่อมใสก็เลื่อมใสในภิกษุเช่นนี้เอง ฝ่ายพระเถระผู้เป็นอรหันต์ กำหนดเวลาบิณฑบาตชำระสรีระของตน แล้วทรงบาตรจีวร เหาะไปเสียทางอื่น เศรษฐีนิมนต์พระเจ้าอาวาสฉันข้าวปายาตแล้วรมบาตรด้วยของหอม ใส่ข้าวปายาตจนเต็มแล้วกล่าวว่า พระเถระนั้นเห็นจะเหนื่อยจากการเดินทาง พระคุณเจ้าโปรดนำข้าวปายาตนี้ไปให้ท่านเถิด พระเจ้าอาวาสรับบาตรมาเดินคิดไป ถ้าภิกษุนั้นได้ข้าวปายาตนี้ไซ ถึงเราจะจับคอฉุดให้ไปก็จักไม่ไป ถ้าเราให้ข้าวปายาตนี้แก่มนุษย์หรือเทลงน้ำ คนอื่นก็จะรู้ พอดีเห็นนากำลังไหม้อยู่ จึงคุ้ยถ่านขึ้นเทข้าวปายาตลงไป กลบด้วยถ่าน แล้วกลับวัด ไม่เห็นภิกษุรูปนั้นจึงคิดได้ว่า ภิกษุนั้นคงจะเป็นพระอรหันต์รู้อัธยาศัยของเราจึงไปที่อื่นเสีย โอ เพราะท้องเป็นเหตุ เราทำกรรมไม่สมควรเลย ทันใดนั้นความเสียใจอย่างใหญ่หลวง ก็เกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้น ตั้งแต่วันนั้น ท่านก็กลายเป็นมนุษย์เปรต เพราะจิตใจของท่านเต็มไปด้วยความทุกข์ นึกถึงแต่บาปที่ตนทำ อยู่มาไม่นานก็ตายไปเกิดในนรก หมกไหม้อยู่หลายแสนปี ผลของเศษกรรมทำให้ไปเกิดเป็นยักษ์500ชาติ สุนัข500ชาติ ทุกภพที่เกิดไม่เคยกินอิ่มสักมื้อ อยู่แบบอดๆอยากๆชาติสุดท้ายเกิดณหมู่บ้านชาวประมงในแคว้นโกศล ในวันที่ท่านเกิด ชาวประมงทั้งพันครอบครัวนั้นหาปลาไม่ได้เลยสักตัว นับแต่วันนั้นพวกชาวประมงก็พากันเสื่อมโทรมมาก บ้านของพวกเขาถูกไฟไหม้7 ครั้ง ถูกพระราชาปรับสินไหม7 ครั้ง พวกชาวประมงพากันลำบากคิดว่า เมื่อก่อนไม่เคยเป็นเช่นนี้เลย ในหมู่บ้านคงมีตัวกาลกินี จึงแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่บิดามารดาเขาอยู่ก็แย่ กลุ่มอื่นเจริญ โดยการแยกกลุ่มเป็นสองเรื่อยไป ที่สุดก็เหลือเพียงตระกูลเดียว คนทั้งหลายก็รู้ว่าครอบครัวนี้เป็นกาลกินี พากันรุมตีให้หนีไป บิดามารดาของเขามีชีวิตอยู่อย่างแร้นแค้น เมื่อเลี้ยงดูจนเขาพอจะเดินได้ก็ทิ้งเขาไว้ตามลำพัง เขามีชีวิตอยู่อย่างเดียวดายค่ำไหนนอนนั่น ไม่ได้อาบน้ำ สกปรกเหมือนปีศาจคลุกฝุ่น เลือกเม็ดข้าวกินทีละเม็ดเหมือนอย่างกาในที่สำหรับเทน้ำล้างหม้อ วันหนึ่งพระสารีบุตรเที่ยวบิณฑบาตในเมืองสาวัตถี เห็นเขาก็สงสาร เรียกมาแล้วถามว่าเป็นชาวบ้านไหน พ่อแม่อยู่ที่ไหน เขาตอบว่า กระผมทำให้พ่อแม่ลำบากจึงถูกทอดทิ้งให้อยู่คนเดียว พระเถระถามว่าเจ้าจะบวชไหม เขาตอบว่าอยากบวช พระเถระจึงพาไปวัดอาบน้ำให้ แล้วให้บวชเณร พออายุครบก็บวชพระ ได้ชื่อว่าโลสกติสะเถระ เป็นพระไม่มีบุญ ใครใส่บาตรเพียงข้าวต้มกระบวยเดียว ก็ปรากฏเหมือนบาตรเต็ม เพราะผลแห่งกรรมทำให้มองเห็นอาหารเต็มบาตร ชาวบ้านจึงถวายองค์อื่น ต่อมาเมื่อท่านเจริญวิปัสสนา บรรลุอรหันต์ในที่สุด ถึงกระนั้นก็ยังคงมีลาภน้อย ในวันที่พระโลสกะจะปรินิพพาน พระสารีบุตรคิดว่า ในวันนี้เราควรให้อาหารแก่เธอจนพอ จึงพาท่านไปบิณฑบาตในเมืองสาวัตถีด้วย ทำให้พระสารีบุตรไม่ได้แม้เพียงการยกมือไหว้ จึงบอกให้ท่านกลับไปคอยที่โรงฉัน เมื่อพระโลสกะกลับแล้ว พระสารีบุตรก็ได้อาหาร จึงฝากคนเอาไปให้พระโลสกะ คนรับอาหารไปแล้วก็ลืม กินเสียเองจนหมด เมื่อพระสารีบุตรกลับวัด ทราบว่าพระโลสกะยังไม่ได้อาหารก็สลดใจ จึงให้พระโลสกะรอในโรงฉัน แล้วไปบิณฑบาตในวังของพระเจ้าโกศล พระราชาจึงสั่งให้ถวายของหวานสี่อย่างจนเต็มบาตร พระสารีบุตรกลับไปถึง ถือบาตรยืนอยู่แล้ว เรียกให้พระโลสกะฉัน พระโลสกะยำเกรงพระสารีบุตรจะไม่ฉัน พระสารีบุตรจึงกล่าวว่า มาเถิดหน้า คุณจงนั่งฉัน ผมจะถือบาตรไว้ ถ้าผมปล่อยมือ อาหารจะหายหมด ในวันนั้นพระโลสกะได้ฉันเต็มที่เป็นมื้อแรก และมื้อสุดท้ายที่ท่านฉันอิ่ม ท่านก็เข้าปรินิพพาน ขอน้อมกายวาจาจิต บูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ในการทุกเมื่อ ในทุกทุกขณะจิต ไม่ว่าจะระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี พุทธังธัมมัง สังฆัง สรณังคัจฉามิ ขอความสุขกายสบายใจจงบังเกิดมีแด่ญาติธรรม ทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับฟัง บุญรักษาธรรมรักษา วาสนาดี ลูกหลานกตัญญู ทุกท่านทุกคน เจริญธรรม